อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา จากหนังสือ วันนี้คือวันดีของชีวิต ของท่านพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล เรื่องละสุขที่หยาบเพราะได้สุขที่ดีกว่า มีการทดลองหนึ่งที่น่าสนใจ เขาเอาหนูตัวหนึ่งมาขังไว้ในกรง ในกรงนั้นมีแค่อาหารกับน้ำ น้ำมีสองแบบ คือน้ำเปล่ากับน้ำผสมมอร์ฟีน มอร์ฟีนเป็นยาเสพติดชนิดหนึ่ง ไม่นานหนูตัวนั้นก็กินแต่น้ำที่ผสมมอร์ฟีน ส่วนน้ำเปล่านั้นไม่แตะเลย แสดงว่ามันติดมอร์ฟีนแล้ว ต่อมาเขาเอาหนูตัวนี้ออกไปอยู่อีกกรงหนึ่ง กรงใหม่นี้มีพื้นที่กว้าง ไม่คับแคบเหมือนกรงแรก มีอาหารและของเล่นหลายอย่าง ที่สำคัญในนั้นมีหนูหลายตัว มีทั้งตัวผู้ตัวเมีย ปรากฏว่าในเวลาแค่6 อาทิตย์ หนูตัวนี้ก็ไม่สนใจน้ำผสมมอร์ฟีนเลย มันกินแต่น้ำเปล่า คำถามคือมันเลิกยาเสพติดได้อย่างไร เขาพบว่าพอย้ายหนูมาอยู่กรงใหม่ มันมีเพื่อนรวมทั้งมีคู่ด้วย ก็เล่นด้วยกันสนุกสนาน ทำให้มันมีความสุข ตอนที่อยู่กรงแรกมันอยู่ตัวเดียวจึงรู้สึกว้าเหว่ อีกทั้งกรงก็แคบ อึดอัด มันจึงมีความทุกข์มาก เมื่อพบว่ามอร์ฟีนช่วยให้หายทุกข์หายเครียดได้ มันจึงกินแต่น้ำผสมมอร์ฟีนจนติด แต่พอมาอยู่กรงที่สอง มีเพื่อน มีคู่ มีพื้นที่กว้างขวาง มีของให้เล่นให้สำรวจเยอะแยะ ความทุกข์ที่เคยมีในกรงแรกก็หายไป มีความสุขมาแทนที่ มันจึงไม่สนใจมอร์ฟีน มอร์ฟีนให้ความสุขกับมันได้ก็จริง แต่ว่าในกรงใหม่ มันมีความสุขอย่างอื่นที่ดีกว่า คือการมีเพื่อน มีคู่ มีของให้เล่นมากมาย รู้สึกปลอดโปร่งไม่อึดอัด อันนี้เป็นความสุขชนิดหนึ่ง และเป็นความสุขที่ดีกว่าการติดมอร์ฟีน มันก็เลยเลิกมอร์ฟีนโดยปริยาย คนเราก็เหมือนกัน คนเราติดยาเสพติดก็เพราะมีความทุกข์ จึงอาศัยยาเสพติดช่วยบรรเทาทุกข์ ยาเสพติดให้ความสุขก็ทำให้ติด แต่พอคนเรามีความสุขอย่างอื่นที่ดีกว่ามาแทนที่ ก็สามารถละทิ้งความสุขหยาบๆจากยาเสพติดได้ ไม่เฉพาะคนเรา การทดลองนี้ทำให้เห็นว่า หนูก็เป็นเช่นเดียวกัน ในอเมริกาและในหลายๆประเทศ วัยรุ่นติดยาเสพติดมาก แม้จับเข้าคุก เอาไปบำบัด ก็ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่ ออกมาแล้วก็ติดใหม่ แต่ถ้าจัดกิจกรรมที่น่าสนใจ เช่น จัดแข่งกีฬา อาทิบาสเกตบอล ให้วัยรุ่นได้มาสนุกกันในช่วงเย็นๆ เมื่อเล่นกีฬาก็มีเพื่อน เวลาแข่งขันก็มีเรื่องให้ตื่นเต้นเร้าใจ ความสุขจากการเล่นกีฬา ความสุขจากการมีเพื่อนร่วมทีม และความรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า เป็นคนสำคัญของทีม เหล่านี้เป็นความสุขที่หล่อเลี้ยงใจเด็กวัยรุ่นเหล่านี้ได้ วัยรุ่นเหล่านี้เคยมีความทุกข์เพราะขาดเพื่อน ว้าเหว่ ครอบครัวแตกแยก รู้สึกตัวเองไม่มีคุณค่า บางทีก็รู้สึกโดดเดี่ยวจึงเข้าหายาเสพติดเพื่อบรรเทาทุกข์ และเพื่อได้รับความสุข แต่เป็นความสุขแบบหยาบๆ พอมีความสุขที่ดีกว่าจากการมีเพื่อน จากการได้รับความสำคัญ ได้กำลังใจกองเชียร์ และได้ทำอะไรที่ตื่นเต้นสนุกสนาน วัยรุ่นเหล่านี้ก็เลิกยาเสพติดได้ เพราะได้รับสิ่งที่ดีกว่า อันนี้เป็นวิธีที่ทำให้คนเลิกยาเสพติด ซึ่งให้ผลดีกว่าการกลัวถูกตำรวจจับหรือกลัวติดคุก ความสุขมีหลายประเภท ความสุขแบบหยาบกับความสุขแบบประณีต คนเราถ้าหากยังไม่เจอความสุขชนิดใดเลย ก็ต้องไปหาความสุขแบบหยาบ แต่พอได้ความสุขที่ดีกว่า ประณีตกว่า ก็ทิ้งความสุขแบบหยาบได้ แต่ถ้าไม่มีความสุขอะไรเลย แถมเจอแต่ความทุกข์ ก็ต้องดิ้นรนไปหาความสุขแบบหยาบๆ พ่อแม่หลายคนมีปัญหาลูกติดเกม ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ห้ามลูกก็ไม่ฟัง ลงโทษเด็กก็ไม่ได้ผล นั่นเป็นเพราะว่าไม่ได้พิจารณาว่าที่เด็กติดเกมเพราะอะไร เด็กติดเกมเพราะว่ามันให้ความสุขแก่เขา เพราะอยู่บ้านแล้วไม่ค่อยมีความสุข มีแต่ความอึดอัดเหงาหงอย แต่ถ้าหากช่วยให้เด็กได้สัมผัสกับความสุขที่ดีกว่า เช่นความอบอุ่นในครอบครัว พ่อแม่กับลูกทำกิจกรรมร่วมกัน มีเวลาพูดคุยกัน มีเวลาสนทนากัน ปรากฏว่าเด็กหลายคนอาจจะไม่ถึงกับเลิกเล่นเกม แต่เล่นเกมน้อยลง เพราะเขามีความสุขที่ดีกว่า เช่น ความสุขในครอบครัว ความสุขจากความสัมพันธ์ที่อบอุ่น ซึ่งเป็นความสุขที่ดีกว่าการเล่นเกมเยอะเลย เพราะว่าความสุขเหล่านี้ทำให้ตัวเองรู้สึกมีคุณค่าด้วย นอกจากความสุขจากความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวแล้ว ความสุขอย่างอื่นก็ช่วยได้ เช่น ความสุขจากการเรียนหนังสืออาจจะเข้าถึงยากหน่อย แต่ว่าเด็กหลายคนมีความสนุกกับการเรียน เขามีความสุขที่ได้ค้นพบอะไรใหม่ๆ เขามีความสุขที่ได้เรียนรู้สิ่งที่น่าสนใจ เด็กที่มีความสุขกับการเรียน ไม่ใช่เรียนเพราะถูกพ่อแม่บังคับ เด็กเหล่านี้จะไม่ค่อยติดเกมเท่าไหร่ รวมทั้งไม่ค่อยติดหนังหรือละคร รวมทั้งไม่ติดเที่ยวห้างด้วย เพราะอะไร เพราะว่าเขามีความสุขที่ดีกว่า ความสุขจากการเรียนทำให้เกิดความภาคภูมิใจ จรรโลงใจได้ดีกว่าการไปเที่ยวห้าง หรือไปดูหนัง หรือเล่นเกม ความสุขแบบนี้เข้าถึงยาก แต่พอได้รับแล้วมันมีรสชาติที่ดีกว่าความสุขจากสิ่งเสพ จากความอร็ดอร่อยทางตา หู จมูก ลิ้น กาย หรือการได้เสพของอร่อย ที่เป็นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่น่าพอใจ ที่เรียกรวมๆว่ากามสุข คนเดี๋ยวนี้ติดกามสุขกันมาก ติดวัตถุ ติดรสอร่อย และต้องใช้เงินเยอะเพื่อซื้อสิ่งเสพ แต่ถ้าหากเขารู้จักความสุขที่ดีกว่า ไม่ต้องถึงขั้นสมาธิภาวนา แค่เป็นความสุขจากการได้ทำสิ่งที่ชอบ มีอะไรที่ชอบแล้วได้ทำ เกิดความสุขเพลิดเพลิน หรือได้ทำสิ่งที่มีคุณค่า ใจก็จะค่อยๆเหินห่างจากความสุขทางกาม หรือความสุขจากความอร็ดอร่อยทางตา หู จมูก ลิ้นกาย ยิ่งถ้ามีสมาธิภาวนาช่วยหล่อเลี้ยงด้วยแล้ว ก็จะมีความสุขจากชีวิตที่เรียบง่ายได้ จะเลิกหรือละเว้นสิ่งไม่ดีได้ง่าย นี้เป็นวิธีหนึ่งในการเอาความสุขที่ดีกว่าประณีตกว่ามาแทนที่ความสุขที่หยาบ ทำนองเดียวกันจะให้คนทำสิ่งที่ดีๆ ก็ต้องมีความสุขมาหล่อเลี้ยงด้วย อยากให้เด็กขยันเรียนก็ต้องทำให้เด็กมีความสุขกับการเรียน อยากให้เด็กทำสมาธิภาวนา ถ้าเด็กเขาพบกับความสุขจากสมาธิภาวนา เขาก็จะทำสิ่งนั้นได้ดีขึ้นหรือทำบ่อยขึ้น ผู้ใหญ่ก็เหมือนกัน ถ้ายังติดหนังละคร ติดเที่ยว ติดเล่น นั่นเป็นเพราะว่าเขาไม่รู้จักความสุขอย่างอื่น นอกจากความสุขแบบนั้น แต่พอเขาได้เจอความสุขที่ประณีต เช่น ความสุขจากมิตรภาพ ความสุขจากการทำสิ่งที่มีคุณค่า รวมทั้งความสุขจากการทำสมาธิภาวนา ก็จะลด เลิก หรือละวางความสุขจากการเที่ยวเล่น ซึ่งเป็นความสุขแบบหยาบๆได้ เพราะฉะนั้นความสุขจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ช่วยให้เลิกสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัย เช่นอบายมุข ไม่ว่าจะเป็นเหล้า ยาเสพติด หรือการพนัน แล้วเข้าหาหรือตั้งมั่นในสิ่งที่ดีแทน ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การเรียน หรือการปฏิบัติธรรม กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์